ดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู บี เค เขียน Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐก็ถือว่าค่อนข้างผันผวนในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะ Nvidia นี่ถือว่าปรับตัวบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ปิดตลาดนี่ก็ติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไปกลับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีตัวเลขแรงงานนะคะ หรือว่า non farm payroll การจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ ที่ออกมาถือว่ามากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ก็มากกว่าที่ตลาด มองไว้นะคะที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง ในขณะที่อัตราการว่างงานค่ะ unemployment เนี่ยถือว่าเร่งตัวขึ้นสูงสุดในรอบ สอง ปีที่ระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอัตราค่าจ้างค่ะที่ได้ adjust จากครั้งที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่จำนวนชั่วโมงเนี่ยมีการลดลงไปก็ออกมาสอดคล้องกับที่เราประเมินไว้ก่อนหน้านะคะ โดย average hourly earning ค่ะ ออกมาลดลงที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากชั่วโมงการทำงานก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจาก สามสิบสี่จุดหนึ่ง มาที่ สามสิบสี่จุดสาม นะคะ ทำให้อัตราค่าจ้างก็เลยปรับตัวลดลงมาค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ทาง บี แอล เอส นะคะ ก็ชี้ว่าการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นส่วนมากค่ะ มาจากภาคบริการ โดยเฉพาะ Healthcare Leisure นะคะ แล้วก็ Hospitality ค่ะ รวมถึงการจ้างงานของภาครัฐด้วยนะคะ ซึ่งการจ้างงานต่อประชากรตอนนี้ค่ะ หรือ participation rate นะคะ ยังอยู่ที่ระดับ หกสิบสองจุดห้า โดยคนอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปีเนี่ย ถือว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ ห้า เดือนนะคะ แต่ที่ แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นแรงงานผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยการจ้างงานพาร์ทไทม์ค่ะ มีการปรับตัวลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือนค่ะ ทางจูลี่ซูนะคะ คือรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ ว่าการกระทรวงแรงงานของสหรัฐนะคะ มองว่าตัวเลขแรงงานค่ะ สะท้อนถึงเศรษฐกิจที่เป็น soft landing โดยตลาดแรงงานค่ะ จะเห็นการค่อยๆชะลอตัวลงนะคะ แม้ว่าการจ้างงานยังคงเพิ่มขึ้นแต่อยู่ในระดับปานกลาง ซึ่งก็เป็นการบ่งชี้ว่าเงินเฟ้ออะที่เป็นความเสี่ยงนะคะ อาจจะเห็นการฟื้นตัวได้ไม่ดีนักต่อจากนี้ และเป็นเหตุผลให้เฟดค่ะ สามารถลดอัตราดอกเบี้ยได้ในปีนี้นะคะ นักเศรษฐศาสตร์ค่ะ เขามองว่า non farm payroll เนี่ย ถือว่าจะชะลอตัวลงมาในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือว่าช่วงประมาณมีนาเมษาพฤษภานี้นะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลให้เฟดเนี่ยสามารถจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกได้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ swap contract ตอนนี้ค่ะ เขาก็มองว่าตลาดเนี่ยให้น้ำหนักที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายน และปีนี้ค่ะจะลดที่ สี่ ครั้งนะคะ จนถึงเดือนธันวาคมโดยก็สอดคล้องกับทาง Morgan Stanley นะคะ ที่เขามองว่ารายงานการจ้างงานเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีสัญญาณที่ชัดเจนทั้งหมดนะคะ หรือว่าทุก element นะคะ แต่การชะลอตัวเนี่ยทำให้เฟดเนี่ยจำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ยได้ในปีนี้ค่ะ และหลังจากตัวเลขรายงานนะคะ นักลงทุนก็เลยต้องมาจับตาตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ที่จะประกาศในวันอังคารนี้แทนนะคะ โดย Consensus ค่ะ มีการบอกชี้ว่า ซี พี ไอ ค่ะ จะเร่งขึ้นนะคะใน จะเร่งตัวขึ้นในขณะที่ Core ซี พี ไอ ค่ะ จะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบรายปี ก็ถือว่าเป็นการ เอ่อปรับตัวลดลงมานะคะ แล้วก็เอ่อถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นรายปี แต่ว่าน้อยที่สุดตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อนี้ก็ถือว่ามีนัยสำคัญค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าจะบ่งชี้ถึงทิศทางการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรก ในปีนี้ก่อนการประชุมวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ซึ่งก็จะมี dot plot ด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ ก็จะมีผลต่อ bond yield ด้วยเช่นกันนะคะ โดยทาง Allianz ค่ะ เขามองว่าตัวเลขเงินเฟ้อวันอังคารนี้ค่ะ ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็จะบ่งชี้ถึงทิศทางของดอกเบี้ยและ dot plot ในสัปดาห์หน้า และอาจจะทำให้ตลาดเกิดความผันผวนได้นะคะ ส่วนกรอบของ bond yield ค่ะ เขามองว่าปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ก็ปิดปรับตัวในแดนลบนะคะ ถือว่าค่อนข้างผันผวน นำโดยหุ้นกลุ่ม Magnificent Seven นะคะ ที่มีการปรับตัวลดลงมา ท่ามกลาง bond yield ก็ปรับตัวลดลงด้วยนะคะ ten year แล้วก็ two year เนี่ยปรับตัวลดลงมา โดยเฉพาะ two year เนี่ยถือว่าลดลงมา ยี่สิบสี่ basis point ในรอบ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ จากแนวโน้มของที่โพเวลเขามีการ testify ออกมานะคะ แล้วก็ในทิศทางเดียวกับดอลลาร์ก็อ่อนค่าลง แล้วก็ตัวเลขแรงงานที่บ่งชี้ถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ประกอบกับตัวของดอลลาร์นะคะ ที่อ่อนค่าลงมาก็มาจากค่าเงินเยนที่มีการแข็งค่าขึ้น เพราะว่าจากที่เราแจ้งไปนะคะ ว่าเยนเนี่ยอยู่ในตะกร้าเงินนะคะ ที่มีน้ำหนักประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยกดให้พอเยนแข็งค่าขึ้นดอลลาร์ก็เลยอ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็ไอการที่ค่าเงินเยนมันแข็งค่าเนี่ยมันก็มาจากการเก็งกำไรเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ บี โอ เจ นะคะ โดยตอนนี้ค่ะ hedge fund เขาก็มีการ net long ดอลลาร์นะคะ ที่ชะลอตัวลงมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบ week on week หรือต่ำสุดในรอบ สี่ เดือนค่ะ ทองคำก็เลยได้ประโยชน์นะคะ จากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก็เร่งตัวขึ้นนะคะ แตะที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะทำ new record high นะคะ และตามที่เราอัปเดตไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับเป้าหมายของทองคำนะคะ โดยทาง ยู โอ บี เนี่ยเขาชี้ว่าน่าจะอยู่ประมาณที่ สองพันสามร้อย จุด ทำให้ปัจจุบันค่ะ upside อาจจะอยู่อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในก็ตามค่ะ ตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์หลายสำนักเขาก็เริ่มมีการปรับเป้าหมายทองคำขึ้นนะคะมาล่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย จุดในปีนี้ ซึ่งก็เท่ากับว่าจะมี upside อีกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากนี้ค่ะ และปัจจัยที่ทำให้ทองคำนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็ตามที่เราแจ้งไปค่ะ นอกจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าแล้วเนี่ย การที่ธนาคารกลางนะคะ หรือ Central Bank ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ย เข้าซื้อนะคะ ก็เป็นการเร่งขึ้นทำให้demand เพิ่มขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะจากจีนและฮ่องกงในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปก็มีการปรับตัวลดลงในกรอบนะคะ ส่วนเอเชียเช้านี้ถือว่าผสมผสานนะคะ รอตัวเลขเงินเฟ้อในเงินเฟ้อสหรัฐในวันอังคารนะคะ ทั้งนี้ค่ะในวันศุกร์ที่ผ่านมาจีนก็มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ แล้วก็ พี พี ไอ ซึ่งถือว่าออกมาฟื้นตัวนะคะทำให้ตลาดหุ้นจีนก็ปิดปรับตัวในแดนบวกได้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากเชื่อว่าจีนเนี่ยสามารถหนีการเข้าสู่ภาวะเงินฝืดได้แล้วนะคะ โดยตัวเลข ซี พี ไอ ค่ะออกมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่คาดการไว้ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในทางตรงกันข้ามนะคะ พี พี ไอ เนี่ยถือว่ายังหดตัวอยู่ลบ สองจุดเจ็ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ พี พี ไอ ที่เป็น Producer Goods นะคะ ถือว่าหดตัวลงต่อเนื่องนะคะ ลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน ซี พี ไอ ที่เป็น Consumer Goods เนี่ย ก็หดตัวมา ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ตลาดประเมินว่าการกลับมาเพิ่มขึ้นของ ซี พี ไอ ค่ะ อาจจะเป็นเพียงช่วงสั้นๆ จากในช่วงวันหยุดของจีนนะคะ ที่ตรุษจีน ทำให้มีดีมานด์ที่ฟื้นตัวขึ้นมา โดยเฉพาะค่าอาหารที่เร่งโตขึ้น จากราคาเนื้อหมูนะคะ และรวมถึงการเดินทางที่สูงขึ้นจากที่มันมีฝนตกหนักๆนะคะ ก็เลยทำให้ตัวค่าขนส่งเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แต่จากตัวเลข พี พี ไอ ค่ะทำให้เชื่อว่าจีนค่ะ อาจจะเห็นการปรับลด ดอกเบี้ยนะคะ one year เอ็ม แอล เอฟ ที่จะประกาศในวันศุกร์นี้ได้นะคะ ประมาณ สิบ basis point ก็อาจจะมาจากมาจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะกระตุ้นดีมานด์แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นจากแรงกดดันเรื่องของการเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อได้ค่ะ ส่วนตัวเลขสำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ นอกจากเงินเฟ้อในวันอังคารของอเมริกาแล้วเนี่ย ในเอเชียเนี่ยจีนจะมีการประกาศตัวเลขปริมาณเงินแล้วก็การกู้นะคะ ซึ่งเชื่อว่าก็จะเป็นปัจจัยที่ อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ ส่วน one year เอ็ม แอล เอฟ ในวันศุกร์ก็เชื่อว่าจะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ย สิบ basis point นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีตัวเลขเงินเฟ้อของอินเดีย แล้วก็ตัวเลขอุตสาหกรรมของอินเดียที่เชื่อว่าจะฟื้นตัวขึ้นรวมถึงเงินเฟ้อของเกาหลีใต้ด้วยนะคะ ในขณะที่อเมริกาค่ะ วันพฤหัสนะคะจะมีตัวเลข retail sales แล้วก็ พี พี ไอ ค่ะ ซึ่งก็ในรายละเอียดของตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะมานำนำมาอัปเดตในวันต่อๆไปจากนี้ค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ เรามองว่าตลาดอาจจะผันผวนได้ในระยะสั้นนะคะ หากตัวเลขเงินเฟ้อออกมาไม่ได้เป็นไปตามคาด ก็แนะนำให้ buy on dip นะคะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐที่ยังเชื่อว่ายังได้ปัจจัยหนุนจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่ม เอ ไอ Tech แล้วก็ ยู เอส Large Cap นะคะ ในขณะที่เอเชียค่ะ จีนก็แนะจากที่เราแนะนำให้เก็งกำไรระยะสั้นมาตลอดนะคะ ก็ถือว่ายังน่าสนใจอยู่นะคะ รวมถึงอินเดียค่ะ แล้วก็การ allocate ไปในเอเชียนะคะ จาก ปัจจัยบวกก็คือดอลลาร์ที่มันอ่อนค่าลงทำให้fund flow เนี่ยไหลกลับเข้ามาในเอเชียค่ะ ส่วนกองทุนไหนเนี่ยสามารถติดตามได้ในรายละเอียดด้านล่างค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ซึ่งสามารถติดตามการอัปเดตการลงทุนได้ในทุกวันตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube นะคะ ของทาง utrade dot com by U O B K เหียนได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ